สวยสวยสวย จังหวะซ้ายให้หน่อย
โอ้โหไปดูข้างหน้าเลยว่า ได้ทุกช่องเลยว่ารถใหญ่อะ
ได้ยกเว้นช่องเตะยกเว้นช่องเตะ ช่องเตะช่อง
หน้าเป็นทางเบี่ยงนะเบี่ยงซ้ายออกไป ทางหลังเบี่ยงนะเพชรเบี่ยงนะเบี่ยงซ้ายนะเพชรนะ
ทำไมเขาตามมาไม่ถี่กันเลยอ่ะ เดี๋ยวรถชอบไปกวนคนเดียว
ต้องปรับมาเลนขวาได้ไหม
นะฮะ เดี๋ยวมีบางสีเมืองต่อนะ
ระวังตัดขบวนนั้นน่ะคันสีขาว
อาสาบางชันบางชันตรวจสอบด้วยบางชัน
ไหลทางขวามีหมาตายไหลทางขวามีหมาตาย
2 2 25 นคร0705
ท้ายขบวนทราบไหลทางขวามีหมาตาย
154ตื่นเช้าหรือว่ายังไม่ได้นอน
หน้ามีจาน
นี่ผม กลายเป็นแปลกไปเลยใช่ไหมตื่นเช้านี่ สวัสดีครับ
น้ามีเจ้าที่ตรวจด้วย
ครับยกได้ยกเด้อเบาเด้อ
สวัสดีครับ
เจ้าที่ให้เกียรติ
เอาข้าวให้เป็ดยัง
คอปเปอร์ลงตลาดแล้ว
โคตรเป็นผมเป็นคนที่นอนตื่นสายไปเลยดูนะ นอนแล้วพอดี ไปช่วยสมาชิก
ค่อยๆไหลมาข้างหน้ารถยังเยอะอยู่ เขตชุมชน
ไม่ขึ้นเหรอ
เข้าสู่จังหวัดนราธิวาส อันนี้เข้าพื้นที่นราธิวาสแล้วนะครับ
นายยอดของนะ
เข้าโค้งขวาก็เจอปตทแล้ว
ขบวนรถด้านซ้ายกระบะกับเก๋งกำลังแซงตีคู่ขึ้นไปครับ ตัดเข้า
ที่เรากำลังวิ่งเลาะชายทะเลแล้วนะ
ครับ
จากสงขลา นะครับเข้าปัตตานีแล้ว
นี่เรา
เดี๋ยวทีนี้มึงได้ไปแน่ไอ้ดี
ติดตามแจ้งในข่ายที่ว่างเว้นในข่ายว่างเว้น เส้นทางมอเตอร์เวย์บ้านบึงว4ตามแยกว4
ปุณณวิถี15ปุณณวิถี15สุขุมวิท101ตรวจสอบผู้ป่วยด้วยเป็น
ร่างของท่านนิติจอย5วัดบึงบวรสถิต
อาสาสมัครซอยปุณณวิถี15มีผู้ป่วยตรวจสอบด้วยเป็น
โอ้ยดึงจากที่หมายกทม
ตัวโค้งแล้วนอกไปเลยนอกไปเลย เป็นลูกมือขับ
ขบวนช่วงไหนขาดก็บอกได้ครับจะได้ยกล้อไป เรื่อยๆ